สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เดือนหงายจ้า ถ่ายบรรยากาศยามกลางคืนจ้า เดือนหงายกับ มองเห็น กับพ่อมองเห็นแล้วจ้ากลางคืน บรรยากาศดีดีเดือนหงาย หุ่มตะกบจ้า นั่งเล่น จักน้อยจังสิไปนอน พระจันทร์สวยอีเกิ้งสวยจ้ะ พระจันทร์จะเต็มดวงมื้ออื่นก็เต็มดวง นี่ก็หงายคักแล้ว มองเห็นหมดแล้วจ้ะ กล้องอาจจะเห็นเป็นมืดๆแต่ว่าที่จริงมันเห็นหงไปหมดเลยมันแกล้งจ้ะ ดังไฟให้งัวจ้ะไล่ยุงไล่แมลง ยุงหลายแมลงหลายกลางคืน นั่งเล่นเด้อพี่น้อง อากาศดีดีจ้ะกลางคืน มัน เดือนหงายพร้อม นั่งเล่นอยู่หุ่มตะกบซะเกิน ไปนอนกินข้าวแลงเลยค่ะไปนอนเลย อาหารบ่ย่อย บรรยากาศดีดีจ้ะ โคลาโคลามานี่ลูกมา มา มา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  โคลาบ่ไปนอนบ่ลูก นั่งเลยขึ้นมา ขึ้นมาอึดเอ้ยเก่งโอ้หางขาดมา นอนใส่ฮะ นั่งพี่ นั่งพี่นั่งพี่เห็นบ่เห็นบ่ ตัวดำแล้วเดียวก็บ่เห็นมึงดิ มองบ่เห็นบักหลาเลยเบิ่งดูหันหน้ามาดูนี่เบิ่งอยู่ไสละหัวอยู่ไสละ หัวอยู่ไสหางอยู่ไส มืดจื้อคือเลยบ่เห็นเลยบักหลาบ่เห็นเลยอยู่นี่น่ะ มืดเหลือเกิน หอนบ่ หอนบ่โอ้ยดำค่ะ ดำแล้วก็เลี้ยวบ่เห็นคนผู้หาย ดำแล้วก็เลี้ยวบ่เห็น เวลากินข้าวไป กินข้าวน้ำข้าวเปียกยัง แกล้งมองเห็นหมดเลยจ้ะ เห็นไง เสียงเขียดห้องแมลงห้องจิ้งหรีดห้องแซวๆอยู่จ้ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาของเฮา โคล่าโคล่ามานี่หน่อยโคล่ามาโคล่ามานี่ โคล่ามานี่หน่อยแม่มองไม่เห็นเองเลย โคล่ามา โคล่าอยู่ไหนตัวดำเกินแม่มองไม่เห็นโคล่า โคล่ามาเร็ว ตัวดำเอ้ยตัวดำ ไอ้เจ้าตัวดำมานี่หน่อยตัวดำโคล่าตัวดำมานี่หน่อยครับ โคล่า โคล่าเอ้ย อืมตัวดำตัวมืด